สวัสดีค่ะ ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ วันนี้ปู จะมา สอน ท่าที่เราเต้นกันไปคือเพลงใครลืมใครก่อนนะคะ ในการออกกำลังกายนะคะ คลิปนี้จะมีคนสนใจเยอะมากนะคะ เพื่อนๆอาจจะอยากจะได้ท่า ประกอบนะคะ วันนี้จะมาสอนนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะ <laughs> อบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงกักตัวนะ เรามาเริ่มท่าแรกกันเลยนะคะ มือค่ะ ยกนะคะ ขาฉีกขวานะคะ 1 2 เปลี่ยนข้างนะคะ 3 4 นะคะ ท่าแรกนะคะ ท่าที่ 2 1 2 3 4 นะคะ ท่าสำหรับท่าที่ 3 ท่าต่อไปนะคะ 1 2 3 4 นะคะ ท่าต่อไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5 1 2 3 6 2 3 7 1 2 3 8 1 2 3 4 5 6 1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5 1 2 3 6 1 2 3 7 1 2 3 8 ค่ะ จบคลิปจบท่านี้นะคะ หนึ่งสเต็ปคือ หนึ่งเพลงนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็เรามาเริ่มท่าใหม่เหมือนเดิมนะคะ ก็กวาดซ้ายเหมือนเดิมค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ค่ะลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ